มีประเด็นล่าสุดที่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่ฮือฮากันมากเลยนะครับใน สื่อสังคมออนไลน์นะครับกรณีของพี่น็อตนะน็อตวรฤทธิ์เนี่ยนะครับกับคุณเพชรกรุณพลของพรรคประชาชนที่ไปออกรายการของคุณมดดำ นะแล้วก็พูดเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับพันไปถึงเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันก็มีภาพนี้ นะ ซึ่งเป็นหลังรายการเนี่ยหลุดออกมานะบางเพจบางอะไรบางช่องบางเพจบางสำนักข่าวบอกนี่เนี่ยเกือบซัดปากกันแล้วนะ คือสังคมไทยเนี่ยมันมาถึงจุดที่ ความขัดแย้งเนี่ยมันดำรงอยู่แล้วก็ มันรุนแรงมากขึ้นวันก่อนนี้นะมาเมื่อวานนี้ก็คงดูกันไปแล้วใช่ไหมอาจารย์เจตกับวิโรจน์ลักษณาอดิศรเนี่ยนะนั่นก็เกือบหงายหลังไปแล้วนะนี่มาอีกคู่หนึ่งนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเอาดูจากภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายรายการที่ชื่อว่ารายการแฉ นะครับของคุณมดดำเนี่ยนะฮะเป็นภาพเหตุการณ์ในรายการเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา รายการแฉตอนเลือกคนที่ใช่เลือกพรรคที่ชอบซึ่งรายการวันนั้นเนี่ยนะครับก็มีตัวแทนจากพรรคการเมืองนะต่างๆมาแสดงความคิดเห็นกันไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ก็มีคุณเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองรวมไทยสร้างชาติก็มีคุณเคนโดเกรียงไกรมาศนะครับคุณจอมศึกสิทธิ์พรรคเพื่อไทยเพชรกรุณพลพรรคประชาชนดรธนกิจพรรคกล้าธรรมและดำเนินรายการโดยคุณบุ๊กโกะคุณมดดำคชาภาและคุณน็อตวราลิศคุณน็อตนี่ไม่ได้เป็นตัวแทนพรรคการเมืองนะ คุณน็อตเป็น หนึ่งในพิธีกรผู้ดำเนินรายการ ช่วงท้ายรายการเนี่ยมีภาพที่ตอนนี้ถูกแชร์กันเป็นจำนวนมากเมื่อนายเพชรกรุณพล อธิบายเกี่ยวกับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้สมควรแก้เพราะอะไรยังไงบ้างและก็เทียบไปถึงว่าการแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้เหมือนการคุยกันก่อนว่าจะแก้หรือไม่แก้ และยกตัวอย่างว่าเหมือนรถคันนี้เราจะซ่อมหรือไม่ซ่อม นะ อ่าเหมือนให้ช่างมาตีราคานะก็พยายามจะพูดพูดดีเฟนพูดปกป้องว่ามันมีความจำเป็นจะต้องแก้ยังไงนะส่วนคุณน็อตซึ่งเป็นพิธีกรเนี่ยนะครับก็ บอกว่ายังไม่รู้ปัญหาเลย จะไปซ่อมมันทำไม นะ จนไปถึงกรณีที่ถามนายเพชรกรุณพลว่าเขาอยากได้รับความยืนยันจากทางฝั่งคุณนะว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจริงๆเพชรก็ยืนยันว่าพระมหากษัตริย์ห้ามถูกฟ้องร้องอยู่แล้วเพราะพระองค์ไม่ได้เป็นผู้กระทำการใดๆถึงมีผู้สนองพระบรมราชโองการไง ถ้าจะฟ้องท่านยังไงก็ทำไม่ได้น็อตก็เลยย้อนว่าแต่ถ้าคุณแก้คุณก็แก้ทั้งรัฐธรรมนูญไง ก็เลยสวนกันไปเป็นการโต้ตอบกันเพชรก็บอกว่าแล้วแก้รัฐธรรมนูญให้พระมหากษัตริย์ตกเป็นจำเลยได้มันจะผ่านสภาจริงๆเหรอก็เถียงกันไปเถียงกันมาดุเดือดนะครับ อ่านี่แหละก็ภาพนี้ออกมาซึ่งก็มีการออกมาชี้แจงจาก คุณมดดำนะครับคุณมดดำคชาภาเนี่ยนะครับก็ในฐานะเป็นหนึ่ง หนึ่งในพิธีกรรายการแฉนะครับ บอกว่า ไม่ปฏิเสธว่ามีเรื่องกันแต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือเกิดขึ้น เพียงแต่มีการเถียงกันด้วยวาจา ต้องยอมรับว่าน็อตกับเพชรเนี่ยเขาสนิทกัน เหมือนมดดำกับดาด้าเขาสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆอยู่ช่องสามก็เป็นเพื่อนกัน ไปบ้านน็อตก็เจอเพชร เมื่อวานน็อตก็ถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเพชรก็อธิบาย น็อตก็พยายามบอกว่าอย่าไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสอง นะ หลังจบรายการน็อตก็บอกว่ามึงดื้อจังเลย ก็เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อน เพชรก็เลยตอบว่ามึงพูด มึงจะพูดอะไรต้องมีหลักฐานคือเขามึงกูกันเนี่ยถ้าฟังจากคุณมดดำเนี่ยก็บนพื้นฐานที่ว่าสองคนนี้เขาสนิทกันมากตั้งแต่เด็กๆเลยมึงกับกูได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมดดำก็บอกหลังจากนั้นก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น ทีมงานเลยบอกให้แยกย้ายกันกลับบ้านนะ ฉันก็คือมดดำเนี่ยบอกฉันก็ตะโกนบอกพอแล้วมึงหยุดเถียงกันได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนดีเจชาวชาวถามว่า มดดำก็น่าตกใจอยู่หรือไม่ มดดำคชาภาก็บอกว่าตกใจหรือโกรธไม่รู้เส้นบางๆนะฮะ ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแต่มีการชนกันเนี่ยชนกันหมายถึงว่าอาจจะเอาหน้าอกมาชนกันอะไรแบบนี้นะ มีการชนกันหลังจบรายการก็โทรไปหาเพชรแล้วก็เคลียร์กับน็อตก็เลยบอกน็อตว่าเบาๆหน่อย นะมดดำก็บอกว่าตัวเขาเองกับน็อตก็มีความคิดที่ต่างกันแต่อยู่ด้วยกันได้ อย่าเอาความคิดเราเป็นใหญ่แค่นั้นเองนะครับต่อให้คนรวยกว่าดังกว่าทุกคนก็ไม่มีความคิดเหมือนกันหรอก แต่เอาจริงที่อยู่ได้กับทุกคนก็คือการให้เกียรติให้ความเท่าเทียมกันความคิดเราไม่ได้ถูกเสมอไป ฉันอยู่ฝั่งไหนก็เป็นความเชื่อของฉันส่วน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแค่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นมุมของอ่าพิธีกรคุณมดดำ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันก็มีการ เอาไปขยายผลแล้วแต่ว่า จุดยืนทางการเมืองของแต่ละเพจแต่ละเพจนะครับ บางเพจก็ไปบิดเบือนใส่ร้ายคุณน็อต นะทำนองว่า คุณน็อตไม่พอใจเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะก็เลยฉุนขึ้นมา ข้อมูลจากอีกเพจหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพจยูนิคอร์นการเมือง นะ บอกว่าประเด็นหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง มีประเด็นถกเถียงกันเรื่องถ้าฉีกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับทุกพรรคที่สนับสนุนให้ฉีกก็ต้องมีจุดยืนว่าตามไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองซึ่งถ้าแตะประชาชนก็คงไม่ยอม เพราะเข้าทางพวกแบ่งแยกดินแดนเช่นพวก บี อาร์ เอ็น หรือการแทรกแซงจากต่างชาติ รวมถึงเป็นการนำสถาบันพระมหากษัตริย์ กับการมาวิจารณ์จนอาจเกิดความขัดแย้งรุนแรง ซึ่งรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติคุณเคนโดก็ยืนยันไม่เห็นด้วยกับการฉีกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ สอง โฆษกพรรคส้มนะก็ยืนยันจะฉีกทั้งฉบับและหมวดหนึ่งหมวดสองต้องแก้ด้วยหากมีการฉีกครั้งนี้ และหากไม่เปิดทางไว้จะแก้มาตราต่างๆในหมวดหนึ่งหรือหมวดสองไม่ได้ สาม ตัวแทนจากประชาธิปัตย์ก็บอกถ้าไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองประชามติครั้งนี้จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนแต่ถ้ายังมีประเด็นแก้หมวดหนึ่งหมวดสองแบบนี้ก็จะเกิดความขัดแย้งรุนแรงนะครับหลายคนอาจจะมองว่ามีวาระซ่อนเร้นลดทอนพระราชอำนาจ ไหนจะปรับคำในมาตราหกเพื่อไปยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยปริยาย ส่วนโฆษกพรรคส้มก็ยืนยันว่าหากเปิดไว้การขยับมาตราต่างๆในหมวดหนึ่งหมวดสองจะทำไม่ได้เลย น็อตก็เลยแทรกว่าเขาแค่ให้ยืนยันว่าจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองได้ไหมแค่นั้น นะแล้วโฆษกส้มก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องเปิดไว้ให้แก้ทั้งสองมาตรา นะแล้วตัวแทนประชาธิปัตย์ก็เลยถามว่าและมาตราไหนในหมวดหนึ่งหมวดสองต้องแก้ถ้าจะแก้มันก็จะกระทบกับสถาบันแน่นอนแล้วก็จะไม่ผ่านด้วย นะเมื่อไม่ผ่านก็ไม่ควรไปแตะนี่ น็อตก็เลยเสริมว่าไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองมันไม่ผ่านแน่ๆแล้วจะฉีกให้มันเปลืองงบหมื่นล้านไปทำไม นะโฆษกพรรคส้มก็เลยบอกงั้นก็ไปคุยในประชามติต่อไปตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้น มดดำจึงมดดำจึงตัดจบว่างั้นต้องไปคุยกันต่อในโอกาสหน้าทีนี้ หลังจากปิดเบรกไปแล้ว นะครับ พี่น็อตก็ไปถามโฆษกพรรคส้มต่อจนเกิดเหตุดังภาพนี่แหละนะคือคือจบรายการแล้วก็ไปถามต่อที่ยังมีประเด็นค้างคากัน นะโดยน็อตบอกว่า ก็แค่ไม่ต้องไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองแค่นั้นเปล่าวะ โฆษกพรรคส้มบอกหมวดหนึ่งหมวดสองแก้ได้ไม่กระทบอะไร น็อตก็บอกว่าทำไมไม่เลิกยุ่งกับสถาบันสักทีวะ โฆษกพรรคส้มก็ถามว่ายุ่งตรงไหนยุ่งยังไง น็อตก็เลยบอกว่าก็นี่ไงหมวดหนึ่งหมวดสองมาหยุดสักทีอ่ะ โฆษกพรรคส้มบอกก็มันแก้ได้ไง พี่น็อตก็เลยบอกว่ายุ่งแต่กับสถาบันคนในพรรคมึงก็ด่าสถาบัน โฆษกพรรคส้มบอกคนไหนด่า นะน็อตก็เลยแบบฉุนเลย บอกโธ่นะไอ้ไอ้ จุดจุดจุดละกันนะจากนั้นก็แยกย้ายกันไปไม่มีการชกต่อยกัน นะอย่างที่คุณมดดำบอกนั่นแหละสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเรื่องความคิดความอ่านนั้นคนละขั้วกันคุณน็อตก็ไม่ยอมนะไปไล่บี้พอพูดเรื่องว่าคนพรรคมึงก็ด่าสถาบันเนี่ยคุณเพชรก็บอกใครด่าคุณเพชรแกไม่รู้เลยว่าว่าคนในพรรคคุณเพชรเนี่ยนะครับเคยโพสต์ด่าสถาบันว่าอย่างไงบ้างมีใครบ้างแล้วมีใครโดนคดีหนึ่งร้อยสิบสองบ้าง ไปถามไอ้รัชนกสิ ไปถามไอ้รัชนกดูว่าโพสต์อะไรบ้าง เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า นะ โพสต์อะไรบ้างจนโดนศาลตัดสิน จำคุก นะศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก ในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะคือคุณเพชรเนี่ยพูดเหมือนกับว่าสสพรรคประชาชนคนของพรรคประชาชนนะไม่มีใครไปอะไรกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เลยในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งพรรคจนถึงปัจจุบัน นะเอออมพระทั้งโบสถ์มาพูดจะมีคนเขาเชื่อไหมอ่ะ นะครับมันมีหลักฐานใน digital footprint เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ